โอเคครับ ก็จะมาบอกวิธีไปเอา เรียกว่าอะไรนะ กระทะอันใหม่ แล้วก็ shovel แล้วก็สักอย่างสไลด์ไม่รู้ โอเค ก่อนอื่นก็มาไปที่ Y Swift Beat สักอย่าง อ่านไม่ออก แล้วก็ตรงมาไปที่ประภาคาร ตัดเลยแล้วกัน น่าจะรู้ทาง เอ๊ะ ไม่ต้องตัดหรอก เดินตรงไปทางนี้เรื่อยๆ เจอประภาคารนะ อยู่ๆก็ลิ้นพัน ประภาคารตั้งตระหง่าน เออ ใช่ลืมเลยว่าต้องหากุญแจ อยู่ไหนนะ เปิดสมุดง่ายกว่า ต้องหาไอ้กุญแจ volcanic ก่อน ก็หาได้จาก แมกมาข้างล่าง ไม่ก็แบบมีแค่แมกมาข้างล่าง ต้องไปขุดที่แมกมาข้างล่างเพื่อเอากุญแจ พอมาถึงแล้วก็รับ quest อันนี้รับไปแล้ว รับ quest เสร็จแล้วเราก็ถือไอเนี่ยไอ้ volcanic key เพื่อมาเปิดตรงนี้แล้วก็กลับไปคุย quest ซึ่งมันก็จะปลดพื้นที่ใหม่เป็น Infernal Heart เกิดทุกต้นชั่วโมงที่ 15 นาที พูดงงๆ แต่ก็นั่นแหละ 15 นาทีของทุกต้นชั่วโมง โอเค พอเราเปิดแล้วก็ลงมาได้เลย แล้วก็จะมีของให้ใส่ต้องก็คือ อันนี้ให้ใส่ตามแมว เท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่ก็ได้ ตรงนี้ก็ยูเรเนียม และอีกอันนี้ก็คือของ mythic เป็น Flare Bloom อย่างไรนะ อ๋อเหมือนจะ craft ไปแล้ว Flare Bloom เป็นของ mythic ซึ่งหายากที่สุด มันคืออันนี้ ขุดได้จากแมกมาข้างล่างที่เดียวเท่านั้นหรือเปล่า อ๋อ volcanic sand ก็ขุดได้ โอเค ก็สองที่นี้ แล้วก็ Infernal Heart คือถ้าทำ quest ข้างบนยังไงก็ปลดไอ้ Infernal Heart อยู่แล้ว ก็ไปขุดตรงนั้นได้ มันก็ drop ได้อยู่ ส่วนใครสำหรับใครที่เสร็จแล้วเข้ามาได้แล้วก็ทางไปง่ายๆเลย อยู่ๆก็ลืม มันเป็นเขาวงกตแต่ก็ไปง่ายๆ ถ้าจะไปเอากระทะก็เดินมาทางนี้เลี้ยวซ้ายมาแล้วก็เห็นทางนี้ก็ตรงไปเรื่อยๆสุดทาง ตรงตรงตรง นี่แล้วก็จะมีทางเล็กๆ เข้ามาอาจจะไม่มีอะไร แต่ว่า เราเปิดได้ นี่แล้วก็มี ราคา 1 billion เป็นแผ่น stat ก็ตามนี้ แล้วก็มี shovel โอเค แล้วก็ ถ้าจะไปเอาไอ้สไลด์ก็คือ อันนี้ฟอสซิลเป็นลัก20,000 cap 200ก็ โอเคตาม ทางใหม่นะครับ ก็เดินตามมาได้เลย อันนี้คือทางเข้าสำหรับใครถ้าอยากเริ่มที่ทางเข้าก็ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายจะเป็นกระทะ เลี้ยวขวาจะเป็นสไลด์สักอย่างอ่านไม่ออก แล้วก็ เลี้ยวทางนี้ เลี้ยวขวา หนึ่งที แล้วก็เลี้ยวซ้าย อันนี้คือสุดทางเลยนะ เข้ามาสุดทางเลี้ยวขวา แล้วเลี้ยวเจอแยกตรงนี้ก็เลี้ยวขวา ฟืบ ทางไม่ได้ยากมาก จำได้ง่ายๆอยู่แล้ว นี่ก็จะเจอราคา 800 ล้าน โอเคครับ ก็ประมาณนี้ มีเท่านี้แหละ มาบอกไว้ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดซับกันด้วย ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่